สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อินลุนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สุวรรณภูมินะฮะ แปดโมงฮะ เช้ามากเลย กำลังจะเดินทางไปที่หาดใหญ่ครับ ไปรีวิวร้านเกม ที่เขาใช้การ์ดจอ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ที่แรกๆในโลกเลยนะ การ์ดจอตัวแรงเลยครับ แต่ได้ข่าวมาว่าชั่วโมงละ สิบ กว่าบาทเท่านั้นเองฮะ กำลังเดินทางไปเดี๋ยวไปถึงแล้ว จะรีวิวให้ดูกันว่าที่หาดใหญ่ร้านเกมร้านนี้อย่างร้านไฮบริดเนี่ยเขาจะมีบรรยากาศยังไงตัวเครื่องใช้สเปคอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกัน เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเครื่องก่อนนะครับ แล้วเจอกันตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินหาดใหญ่แล้วนะฮะ วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ ประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงสิ สิบเอ็ดโมงสี่สิบกว่า คนไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะ จำนวนคนก็หนาตาแต่ไม่ได้หนาแน่นขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมไปเช่ารถแล้วเดี๋ยวเดินทางไปต่อกันที่พักแล้วก็เดี๋ยวแวะไปร้านเกมกันครับผม นี่ฮะ รถของเราที่เราจะขับไปกัน Vios นี่ เช่า สี่วัน สองพันหกร้อย ถูกมากนะครับ เดี๋ยวเดินทางไปที่พักแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันที่ร้านเกมต่อเลย เดี๋ยวตามไปดูกันอ่ะ เมื่อวานแอบไปพักผ่อนมานะครับ ง่วงมาก อดหลับอดนอน ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปที่ร้านแล้วนะฮะ ร้าน Hybrid E-Sport สาขาหน้าอุดมพาณิชยการครับ นี่ฮะ บรรยากาศคึกคักคึกคืนมากๆนะครับสำหรับหาดใหญ่นะ อ่า ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันที่ร้านครับ จอดรถเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านกันฮะ เดี๋ยวตามมาดูกัน ตอนนี้จอดรถอยู่ข้างหน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีอุดมศึกษาพาณิชยการนะครับ ร้านเขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามพอดีเป๊ะเลย นี่ ตรงนี้เองนะฮะ ได้ยินมาว่าเป็นร้านสาขาที่สี่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ฮะอยู่ที่หน้าร้านแล้ว Hybrid E-Sport หาดใหญ่ครับ ตอนนี้เนี่ยลูกค้าเต็มร้านเลยเพราะว่ามีกิจกรรมด้านในนะฮะแต่เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูในส่วนของ บรรยากาศร้านรีวิวร้านกันว่าจะเป็นยังไงฝนเริ่มตกแล้วด้วยเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับไป โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันข้างในร้านแล้วนะฮะนี่คือ reception นะฮะเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะฮะ อันนี้เป็นแพ็กเกจนะครับอัตราค่าบริการของร้านนะฮะลูกค้าทั่วไปนะครับหนึ่งชั่วโมงยี่สิบบาทนะฮะแล้วก็โปรโมชั่นห้าชั่วโมงเจ็ดสิบบาทเล่นได้หนึ่งวันนะครับรวมไปถึงตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นเปิดร้านนะครับสิบชั่วโมงหนึ่งร้อยบาทก็ตกชั่วโมงละสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะรวมไปถึงอันนี้จะเป็นตัวสมาชิกสำหรับลูกค้าประจำนะครับตัวสมาชิกเนี่ยจะประกอบไปด้วยเจ็ดชั่วโมงหนึ่งร้อยบาทนะครับสิบชั่วโมงหนึ่งร้อยสามสิบและเยอะที่สุดเลยเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยชั่วโมงเก้าร้อยเก้าสิบตกชั่วโมงละ เก้าจุดเก้า บาทนะครับ เก้าจุดเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับรวมไปถึงในฝั่งของพวกแบบไทยชนงไทยชนะมีนะครับแล้วก็ตอนนี้นี่กำลังมีคนซื้อชั่วโมงอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสอบถามทางน้องพนักงานเขาดีกว่านะฮะ สวัสดีครับเมื่อกี้ได้เห็นโปรโมชั่นไปแล้วมีแบบสิบชั่วโมงหนึ่งร้อยบาทด้วย
ใช่
ถึงโปรนี้ถึงเมื่อไหร่ครับ
โปรนี้จัดได้เรื่อยๆเลยค่ะ
จัดเรื่อยๆเลยเนาะเป็นโปรเปิดร้าน
ใช่ใช่
ตอนนี้เนี่ยที่ร้านเนี่ยมีกี่สาขาแล้วครับ
ตอนนี้มีหน้า หน้าพาณิชย์แล้วก็หน้าเทคนิคแล้วก็สาขาศรีภูวนาถแล้วก็หน้าอุดมตอนนี้
เท่ากับสี่สาขา
ใช่
สาขานี้ได้ข่าวว่าเพิ่งเปิดเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าแบบน้องๆเขาอยากมาใช้บริการนี่ก็คือมาติดต่อตรง reception ตรงนี้ได้เลย
ใช่
สมัครสมาชิกใช้อะไรบ้างครับ
ใช้บัตรประชาชนใบเดียว
บัตรประชาชนใบเดียวแล้วก็ซื้อชั่วโมงได้เลยเนาะโอเคขอบคุณนะครับอ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของรายละเอียดของตัวการเข้าใช้บริการนะครับด้านนี้ฮะจะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มนะฮะนี่ฮะ ตู้เปิดไม่ออกอ่ะนี่มีเครื่องดื่มให้บริการนะครับเยอะแยะมากมายนะฮะเลือกซื้อกันได้รวมไปถึงนี่มีนี่ด้วยนะครับผมแอบเห็นมาโทษนะครับ สั่งข้าวมารับประทานได้นะฮะเป็นข้าวหน้าไก่ทอดอะไรต่างๆราคาไม่แพงนะ ร้านก็จะอยู่ใกล้ๆกันสั่งมากินในร้านได้อันนี้สั่งมากินในร้านได้ใช่ไหมครับ อ่าสั่งมากินในร้านได้เลยนะฮะขอบคุณครับมีที่ปริ้นงานอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของขนมบริการอยู่ด้วยกินขนมแบบนี้เพลินๆเล่นเกมไปด้วยกินไปด้วยนะครับอ้วนแน่นอนนะฮะเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยร้านก็มีกิจกรรมอยู่นะครับเป็นกิจกรรมในส่วนของการแข่งเกมนะครับเป็น Gamer Day แข่ง Valorant กันอยู่โดยร้านทั้งหมดเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดแปดสิบแปดเครื่องแบ่งเป็นเครื่องธรรมดาเนี่ยประมาณสักหกสิบกว่านะครับหกสิบกว่าซึ่งเนี่ยคือเครื่องตัวธรรมดา นี่เลยนี่เครื่องธรรมดาแบบนี้ นี่ ตอนนี้เขากำลังแข่งเกมในส่วนของ Valorant กันอยู่นะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็กำลังเพลิดเพลินอยู่เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาแข่งเกมเหรอครับ
ครับผม
มากันกี่คนครับผม
มากันห้าคนครับวันนี้
ห้าคนนะ หวังหวังแบบเข้ารอบลึกไหมฮะ
ใช่ โอ้
ตอนนี้ตอนนี้ผ่านเข้ารอบไปยัง
วันนี้ <laughs> โดนโดนตบแล้วครับเมื่อกี้
อ้าวโดนตบแล้วเหรอ
โดนโดนเขาตบมาแล้วเมื่อกี้
อ๋อแต่ก็ถือว่ามาแบบเปิดประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย
มาประสบการณ์ใหม่ครับ
อ่ามาแบบพาเพื่อนๆมากัน
ประสบการณ์ใหม่ ได้ ใช
เล่น่แล้วเป็นไงบ้างครับที่ร้านนี้ เครื่องเครื่องอะไรต่าง
เร็วมากเลยครับ
ๆเร็วมากเลย
แล้วจอโค้งด้วย
จอโค้งด้วยเต็มตามากๆอ่ะขอ
ใช่ เต็มตาเลยครับใจ
ขอบคุณนะครับ
ได้ครับ
นะครับ อ่านี่ก็คือน้องๆที่เข้ามาเล่นเกมกันข้างในนะครับ เราพาไปดูบรรยากาศกัน อันนี้คือโซนธรรมดานะครับ โซนธรรมดา สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรกันครับผม
มาลุ้นของรางวัลครับ แล้วก็มาเล่นเกมด้วย
อ๋อเดี๋ยว ช่วงบ่ายนี่เรามีกิจกรรมกันใช่ไหม
ครับผม
มาลุ้นการ์ดจอ
ครับ
อ่ะขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ มาจากไหนครับ
มา มาจาก
อยู่หาดใหญ่อยู่แล้ว
หาดใหญ่อยู่แล้ว
อยู่หาดใหญ่อยู่แถวๆนี้อยู่แล้วปกติมาใช้ร้านนี้ไหมหรือว่านี่ครั้งแรกเลย
ก็ ครั้งแรกครับ
รู้สึกยังไงบ้างกับร้านนี้
ไม่ผมเคยใช้สาขาหนึ่งแถวเอ่อโรงแรมบุรีศรีภูสาขาตรงโน้น
อ๋อ ข้างในนู้นเป็นไงบ้าง
ครับครั้งหนึ่งก็โอเคครับ
คล้ายๆอย่างนี้ไหม
มัน feel คนละแบบกัน
แบบนี้คือกับแบบนั้น ต่างกัน
gaming gear อะไรมันมันดูดีมากดีกว่า
อ๋อ อันนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับ พูดแบบนี้ดีขอให้ได้การ์ดจอนะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนฝั่งนี้นะครับ ปีกในฝั่งซ้ายทั้งหมดเนี่ยจะเป็นในโซนที่เรียกว่าเป็นโซนเล่นเกมนะครับ เป็นเครื่องปกติ ซึ่งก็แรงมากแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของตัวอุปกรณ์ของเขากัน แต่ก่อนที่จะไปดูอุปกรณ์เนี่ย จะเห็นว่ามี Intel กับ Corsair ด้วย รวมไปถึง Zotac ด้วย ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่เขาใช้ในเครื่องนะครับ ซึ่งร้านนี้ทั้งหมดทั้งมวลตัวเครื่องที่เขาใช้จะเป็น Intel Gen สิบ หมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Power Supply จะเป็นในส่วนของ Corsair แปดสิบ Plus Bronze ด้วย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นในรุ่นของ ซี วี นะครับ นี่น้องๆก็รอเวลาแข่งต่อกันนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องตัวเครื่องปกติกันก่อนนะครับ ราคาทั้งหมดเนี่ยฮะทั้งโซนปกติแล้วก็โซนพรีเมียมราคาเท่ากันนะครับ อันนี้คือเครื่องปกติหน้าจอนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆได้เลยนะฮะ หน้าจอนะครับจะเป็นในส่วนของ เอ โอ ซี สามสิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็นี่คือตัวโปรแกรมเกมอะไรต่างๆที่เขาลงไว้ในเครื่องเล่นกันได้เลยนะ พับจง พับจี Rainbow Six ก็มีนะครับ จี ที เอ Call of Duty โอ้โห เรียกว่ามีอย่างครบถ้วนครบครันเลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวสเปคเครื่องนะครับที่ติดตั้งอยู่ในเครื่องนี้นะฮะ จะเป็นในฝั่งของตัว จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Super นะฮะ การ์ดจอที่ถือว่าแรงใช้ได้ ซี พี ยู นะครับ จะเป็น Core ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะ โอ้โห สเปคเครื่องดีทีเดียวนะครับ แรม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะฮะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด แรม น่าจะเป็น แรม สิบหก กิกะไบต์ อ่ะ ถูกต้อง แรม สิบหก ชั่วโมงละ สิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามาก และที่สำคัญ Windows นะครับ เป็น Windows ใหม่ล่าสุดด้วย โอ้โห ในส่วนของ Gaming Gear นะครับ เมาส์ฮะ Dead Adder Elite ของ Razer นะครับ Dead Adder Elite นะ มีหูฟังนะครับ HyperX นะฮะ ว้าว ใช้หูฟัง HyperX เลย และแน่นอนนะครับ คีย์บอร์ดฮะ Razer เป็นตัว Black Widow อาร์ จี บี ซะด้วย อ่าโห คีย์บอร์ดลั่นๆเลยเนี่ย Mechanical นะครับ Black Widow หูฟัง HyperX เจ็ดจุดหนึ่ง มีในส่วนของ bungee เปิดปิด reset แรงต่างและแผ่นรองเมาส์นะครับ ของทาง Razer ผืนใหญ่นะครับ และนี่ฮะ อ่า เก้าอี้เอนนอนได้อย่างสบายๆเลยนะฮะ เรียกว่าเฟี้ยว หลับสบายสัมผัสใหม่แห่งการนอน ดังนั้นผมขอนอนก่อนแหละ ตื่นละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่โซนที่เป็นโซน เรียกว่าพรีเมียมหรือโซน e-sport กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเราพามาดูบรรยากาศตรงนี้กันก่อน น้องๆเขามาร่วมกิจกรรมกันที่เป็น fan meeting และกิจกรรมต่างๆนะครับ ตอนนี้กำลังต่อแถวลงทะเบียนกันอยู่ เยอะแยะมากมายเลยอ่าเดี๋ยวกิจกรรมจะเริ่มในช่วงบ่ายนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูในฝั่งนี้กันต่อนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นการ์ดจอ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ กับ Core ไอ ห้า มีทั้งหมด ยี่สิบ เครื่อง ด้านนี้นะครับ ทั้งหมดตรงนี้ สิบ เครื่องอ่าแล้วก็ด้านในนะครับเป็นโซนแบบคล้ายๆกับ private อยู่ด้านในอีก สิบ เครื่องรวมเป็น ยี่สิบ เครื่อง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของเครื่องในโซนนี้กันว่าเป็นอย่างไร มาฮะนี่ อันนี้เป็นในส่วนของเครื่องนะครับที่เป็นโซนพรีเมียม หน้าจอจะเห็นว่ามีความแตกต่างจากเครื่องปกติก็คือหน้าจอเป็น Zowie เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก นะครับ เป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย แล้วก็สเปคเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างที่เราพูดไปหรือเปล่า การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ กันเลยนะฮะ แรงกว่าเครื่องที่บ้านอีกนะฮะ แล้วก็นี่คือ Core ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ เอฟ เป็น ซี พี ยู Intel Gen สิบ ตัวล่าสุดนะครับ และ RAM RAM ครับ RAM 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 เดี๋ยวมาดู RAM กัน RAM สิบห้า ค่ำเดือน หก เป็น RAM สิบหก กิกะไบต์นะครับอ่า ไอ ห้า โอ้โห เฟี้ยวมาก และแน่นอนนะครับ ในส่วนของเกม เดี๋ยวเรามาดูกัน มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ตัว gaming gear จะแตกต่างนะฮะ ตัวหูฟังนะครับ ก็จะเป็นตัว HyperX เจ็ดจุดหนึ่ง แต่นะครับ เขาจะมีเมาส์ Zowie นะครับ ตัวนี้ก็มีให้ลองเล่นกันนะครับ ในโซนที่เป็นพรีเมียม ราคาเท่าเดิม คีย์บอร์ดเป็น Zowie เป็น Optical Switch นะครับ Zowie ตัวนี้คีย์บอร์ด Zowie Ceritas นะครับสองนะฮะมีให้ลองกันแผ่นรองเมาส์เป็นตัวเดิมนะครับและที่สำคัญเก้าอี้ เก้าอี้เป็น gaming นะฮะเก้าอี้เป็น gaming แบบนี้เลยโอ้โหเรียกว่าอลังการงานสร้างมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ น้องที่เขาใช้บริการกันดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เคยมาร้านนี้มาก่อนไหมครับ
มาบ่อยครับเพราะอยู่โรงเรียนใกล้หน้าๆนี่เองครับ
อยู่ฝั่งตรงข้าม
ครับ
อ๋อ ตอนมาเล่นเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างปกติมีคอมอยู่ที่บ้านไหม
ปกติก็กำลังจะจัดอยู่ครับ
จะจัดอยู่เหมือนกันถ้าจัดแล้วจะมาเล่นที่ร้านอยู่ไหมฮะ
ครับแล้วก็ ก็น่าจะมาเล่นครับเพราะสเปคน่าจะสูงกว่าแน่นอน
สเปคสูงกว่าด้วยเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกแบบแรงลื่นหรือว่าอะไรยังไงไหม
ก็พวกเกมที่มาตรฐานก็ปรับได้ไม่เป็นปัญหาครับแล้วก็ พวกเกมที่แบบ ปรับ ultra ได้ก็จะมีพวกเอฟเฟกก็คุ้มกับราคาดี
ปกติซื้อแพ็กเกจยาวไหมฮะ
ปกติจะสมัครสมาชิกแล้วก็สิบชั่วโมงครับ
สิบชั่วโมง
ครับ
ตกชั่วโมงละเท่าไหร่
ถ้าสมัครสมาชิกก็ชั่วโมงละสิบบาทครับ
โอ้โหก็เรียกว่าคุ้มมากๆเลยเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ หนึ่งในน้องที่เข้ามาใช้บริการนะครับตอนนี้ก็ มาลงทะเบียนอะไรกันเยอะแยะมากมายเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาแข่งเกมหรือว่ามาร่วมกิจกรรมยังไงฮะ
มาแข่งเกมครับ
เป็นไงบ้างผลลัพธ์ดีไหม
ก็ได้ครับผม
คิดว่าจะได้ที่หนึ่งไหมฮะ
โอ้ยมั่นใจมาก
มั่นใจมากๆห้าพันบาทใช่ไหมห้าพันบาทเป็นของเรา
ห้าพันบาทแล้วก็เอาการ์ดจอด้วย
โอ้โหรวมกันนี่เป็นหมื่นเลยนะ
ใช่ ขายต่อสี่พันห้า
สมมุติถ้าได้การ์ดจอแบ่งเพื่อนไหม
ไม่แบ่ง
เก็บไว้เองเลยนะ
<laughs> ขายต่อ
ขอบคุณนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมโหอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะฮะ นี่มาลงทะเบียนกันนะครับ มีแจกเป๊ปซี่ด้วยนะฮะนี่แจกเป๊ปซี่ด้วยแจกเป๊ปซี่ด้วย อ่านี่ลงทะเบียน เป๊ปซี่แล้วก็มีอันนี้ถ้วยน้ำซุป
ช่วยช่วยชิงโชค
อ๋อเป็นโอ้อันนี้ชอบมากเลย
ใจเย็นๆค่ะ
ชิงโชคชิงโชคนะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายมีอะไรบ้างครับคุณลิฟในวันนี้
การ์ดจอ Zotac จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Super ค่ะ
ห้าศูนย์
แล้วก็มีรางวัลอื่นๆอีกเยอะค่ะ คุณบิ๊กพาทัวร์ตรงนั้นได้เลยนะคะ
อ่ามีของรางวัลเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรางวัลกันดีกว่านะครับ โทษครับอ่านี่อันนี้คือสเปคเครื่องที่ร้านใช้เขาเอากล่องมาตั้งโชว์ไว้ในส่วนนี้นะฮะ เยอะแยะมากมายอลังการมากและนี่เป็นของรางวัลนะครับต่างๆที่เขาจะมีอีเวนต์ ในงานกันนี่เสื้อ gift set การ์ดจอนะครับขนมขนมโอ้โห นี่น่าจะเป็นที่แรกที่แจกบรูมกลายเป็นโกโก้ครันเยอะขนาดนี้นะฮะแล้วก็ รสหมึกรสมึกอ่ะ ข้าวเกรียบรสมึกอ่ะ อ่ะนี่บรรยากาศนะครับน่าสนใจมากๆเลย นี่ก็คือในส่วนของตัวร้านนะครับ บรรยากาศดีมากคนหนาแน่นมากอุ่นหนาฝาคั่งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของการสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันดีกว่าครับอยากทราบว่าทำไมถึงมาเปิดร้านแบบนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างในช่วงโควิดเดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ
สวัสดีครับพี่อ้นครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ แนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งครับพี่
ครับ ชื่ออ้นนะครับ
เป็นเจ้าของร้าน
Hybrid E-Sport หาดใหญ่ครับ
ร้านนี้อยู่ตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่
เอ่อเรามีสี่สาขานะครับเอ่อก็จะมีที่ศรีภูวนาถที่อุดม แล้วก็ที่พาณิชย์แล้วก็เทคนิคครับ
สาขานี้เป็นสาขาที่สี่
ใช่ครับ
เปิดมานานหรือยังครับพี่
เปิดมาประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆครับ
เห็นว่าสาขาอื่นๆก็เปิดในช่วงโควิดด้วย
ใช่ครับ เราเปิดสามสาขาในช่วงโควิดเลยครับ
ปกติร้านอื่นเขาปิดกันพี่เปิดสวนเลย
ใช่ครับ เราเรามองเห็นโอกาสตรงนั้น
อ๋อ ในเขาเรียกว่าในวิกฤตมีโอกาส
ใช่ ในวิกฤตมีโอกาสเสมอครับ
ร้านนี้เนี่ย ต้นกำเนิดนะครับ จากไฮบริดเนี่ย
ครับ
ต้นกำเนิดเนี่ยมีมานานหรือยังครับพี่
เอ่ออย่างนี้ครับ ผมเป็นคนเล่นเกมอยู่แล้วแล้วก็ผมต้องการให้เอ่อคนเล่นเกมได้เล่นเกมเหมือนกับที่ผมได้เล่น
ครับพี่ อืม
อืม
อยากให้น้องๆได้มาสัมผัสประสบการณ์อะไรแบบนี้
ใช่ประสบการณ์ใหม่ๆ ครับผม
ในช่วงที่ผ่านมาช่วงโควิดมีแบบขาดทุนหรืออะไรอย่างงี้ไหมพี่
ครับ เอ่อจริงๆขาดทุนไหมก็ก็บอกว่าขาดทุนแหละครับ แต่ว่าเราก็สู้ครับ
สู้เนาะ
ใช่
เห็นใช้สเปคที่สูงมากเลย
ใช่ครับ
อย่างตัว RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ผมไม่เคยเห็นร้านเกมที่ไหนในประเทศ
ครับ
หรือว่าในโลกที่ใช้กันทำไมพี่ถึงเลือกใช้
ใช่ครับอ่า
สามศูนย์เจ็ดศูนย์ครับ
เราอยากได้โซนที่ดีที่สุดของหาดใหญ่อยู่ที่นี่ครับ
แล้วในอนาคตนอกจากหาดใหญ่แล้ว
เอ่อ
สงขลาแล้วจะมีที่อื่นไหมพี่
ไม่น่าจะมีครับเราอยากอยู่ในหาดใหญ่มากกว่า
เพราะว่าเราถนัดที่นี่
ใช่ครับ
เป็นคนพื้นที่ด้วย
เจนเป็นคนพื้นที่ด้วยครับ
ครับพี่
ครับ
ฝากร้านไฮบริดนิดหนึ่งให้ผู้เข้ามาใช้บริการหรือว่าคนที่อยากจะมา
คนที่อยากจะมาใช่ไหมครับเออรบกวนมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับเราตั้งใจทำจริงๆครับ
ขอบคุณพี่อ้นคร
ครั
บ ขอับคุณนะครับ
บ